วิจัย การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยรถไฟ บนเส้นทางยุคสมัยแห่งล้านนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับ ประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงานผลการดำเนินงานต่อท่านประธานในพิธีครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
อ๋อครับงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวอาจารย์รอสักครู่นะครับ ผมจะให้เขาจัดขึ้นขึ้นข้างบนให้นะครับแต่มีที่
เดี๋ยวต้องดูเวลาก่อนอะ
ดูที่ตั๋วนะคะว่าเป็นหมายเลขอะไรนะคะ มันจะมีอยู่สามอ่าสามหมายลองดูนะคะลองดูที่นั่งด้วยนะคะทุกท่าน ว้าวว้าวว้าวใช่ไหมคะ มันแปลกไปจากที่เราเคยนั่งใช่ไหมคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถสปรินเตอร์อ่ารถสปรินเตอร์ เอาเลยค่ะน้องๆแจกแจก
สายสายคลาสสิกนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สามจังหวัดนะเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะ การตกแต่งรถของเรานะคะ นี่ก็เรียนมาเหมือนกันนะสามครั้ง
โอ
กลายเป็นพ้ม่าไปแล้วตอนนี้
อันนี้คือ
ก็เรียนภาษาพม่าไปแล้วยังงงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กล่องข้าวกลางวันของเรานะครับ
ตอนนี้พี่บูเขียนภาษาพม่าได้คล่องมาก
โอ้โห
อ่า
สลัดด้วยเนี่ยฮะ
คล่องเลยเขาเรียนภาษาพม่ามาเนาะแล้วก็ไปเที่ยวพม่าบ่อยเหมือนกันนะคะ
สุดยอดเลย
นี่แหละ
เนี่ยครับในกล่องมันก็จะมี
นี่ล่ะแปลว่าอะไร
นี่แปลว่าอะไรครับ
ลาบ
เลขแปลว่าสี่
ลาบหมูนะครับ
สี่
แล้วก็
นะคะสี่ก็ลองดูสิคะว่า
แกงฮังเล
มีขิง
ในเครื่องปรุงในเครื่องปรุงของมันมีอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็หมูยอ แล้วก็ไส้อั่ว
มีพวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
เนื้อสัตว์หนึ่ง
แล้วก็มี
เนื้อสัตว์หนึ่ง
สลัดด้วย
ขิง
ขิงสอง
นะครับ
หอมแดง
หอมแดงสามกระเทียม
น่ากินมาก
กระเทียมสี่
สี่นะคะแล้วจะมี
ประตูข้างก็มันจะ
ใช่ค่ะจะมีบันได
สูงขึ้นด้วยการเดินหลังลาย
ใช่จะมีเอ่อบันไดเลื่อนข้างกับข้าง
นะฮะโบราณสถานกู่ช้างลำพูน ช้างคู่พระบารมีของพระนางเจ้าจามเทวีนะครับ
ไปมานอนปิ้งมานอนคืนเดียว ไปแหมอาทิตย์หนึ่ง
นะฮะ
กลัวเป็นกระถางนะคะเอาวางไว้ข้างบนก่อนนะคะวางข้างบนลงชั้น
วางข้างบนได้
เนี่ย
ได้เลย
อัน
ครับ
นะคะ
เนี้ย
ค่ะ
บรรยากาศ
ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ
สถานีรถไฟลำปาง
ค่ะ
เขาก็จะมีอาหารเบนโตะประมาณนี้เหมือนกัน
นะครับ เอ้ยรถม้ารถม้ามารอเราแล้ว
ใช่ค่ะเป็นกล่องได้เลยนะคะ
นะฮะเพื่อที่จะใช้เดินทางทาง
นี่
อย่าเอาวาง
รถไฟ
รถม้า
ไว้ข้างบน
ให้เกิด
ทั้งนั้น
ได้เลยนะคะ
ความ
เลย
ไม่หายนะคะเก็บไว้นะ
สะดวกสบายนะกล่องสวย
สวยงาม
คะเก็บ
มาก
ลำปา
ไว้นะคะ
นะอยากให้เก็บไว้
ง
เดี๋ยวเรานั่ง
มาก
ถึงแล
รอบนรถ้ไฟสบายๆก่อนเนาะเดี๋ยวให้
ว
ใช่ครับผม
น้องเขาจัดการคิวเรื่องรถม้าก่อนนะคะ
โอ้รถม้าเยอะแยะเลย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปนะคะ
อยู่
เออ
แต่ท่านใดที่ไม่นั่งรถม้านะคะ
ข้างนอก
ก็ชิลๆได้ที่สถานีรถไฟเนาะค่ะนั่งพักได้นะคะ
สไลด์รถไฟ
หรือว่ากินกาแฟดื่มกาแฟกันได้นะคะ
เอ๊ะ ได้ มีมีทางอาจารย์แจ้งมาว่ามีบางท่านที่จะลงทาง
ทางลำปางด้วยค่ะไม่ทราบว่ามีท่านใดที่ลงลำปางด้วยหรือเปล่าคะมีไหม
ลำปางด้วย นะโบกี้เรามีไหมเอ่ย ลงลำปาง มาถึงแล้ว
ลงลำปางด้วยมีไหมคะ
ถึงแล้ว
ลำปาง
คงไปทางหน้ามั้งในโบกี้หน้า
สถานีรถไฟลำปาง
น่าจะเป็นโบกี้หน้า
หรือเปล่า ค่ะ ก็มีสามารถจะถ่ายรูปได้ด้วย
แม
เย
นะคะ เนี่ย่มีสถานที่ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ
้
จอดจอดจอดเจ๊แอวลำปางไม่ลำพังนะครับ
ที่หน้าอยู่ค่ะเดี๋ยวเราลานั่งรอนิดนึงนะคะ ให้การจัดการหรือว่าลานั่งรถม้านะคะ อ่าทางโบกี้หนึ่งก่อนนะ
โอ้โห แดดอะขอไปยืนหน่อยนะ
จุดศูนย์กลางของจังหวัดลำปางครับไม่ใช่ของโนฮิตาส่วนทางขวามือคือเทศบาลเมืองลำปางนะครับ ที่ขวามือนี่ก็คือจราจรนะครับ